สวัสดีครับผมบ่าวเคน สาวติ๊ก อีสานพ่อกะเทินครับ สวัสดีเช้าวันอาทิตย์
มาพี่น้อง เมนูวันหยุด ทุกคนต้องได้กินมื้อนี้ นั่นก็คือ ขนมจีนน้ำยาป่าตีนไก่จ้ะ สาวติ๊กใส่น้ำยาป่าปลาทูเด้อจ้ะนี่ น้ำข้นๆ พาบ่าวเคนกินมื้อนี้ กินสองเท่ามื้อนี้ น้องอันดาเมื่อวานไปบ้านน้องเจ้านายเลยบ่มา เย็นๆ พุ้นเลยจ้ะ จังสิมา
จะแซ่บ
น้ำเข้มข้นมาก ปลาทูครึ่งกิโล ปลาทูมัน พร้อมเสิร์ฟจ้า มาพี่น้องมาแซ่บนำกันเด้อจ้า
มาพี่น้อง
สวัสดีจ้า วันอาทิตย์มื้อนี้บ่ได้พาบ่าวเคนไปเลาะทางใด พักจักมื้อก็มื้อนี้
ฮ้อน แดดขนาดเลยครับช่วงนี้ บ้านเฮาก็ฮ้อนขนาดเนาะ
ก่อนอื่นก็นำเสนอผักก่อนเด้อจ้ะ ผักข้างทางยอดกระถิน สาวติ๊กเห็นมันงามๆ เก็บมา อันนี้แครอท แครอทเอามาไว้ผสมอาหารในตัวเล็ก แต่คนก็กินนำ ถั่วฝักยาว แล้วก็กะหล่ำซอย กะหล่ำนี่ซื้อมากินแล้วก็เกลือให้อาหาร หอยเชอรี่สีทอง
หอยเชอรี่
แล้วก็ต้นหอมจ้ะ มีส่ำนี้แหละผักของเรา แซ่บๆ บ่าวเคนลุย ข้าวหมก
ครับ เข้มข้นขนาดเลย
ทำสุดฝีมือเลยเนี่ย
เข้มข้นขนาดเลย
อากาศฮ้อนฮ้อน ตอนนี้ประมาณสัก 10 โมงเช้าจ้ะพี่น้อง
ฮ้อนอบอ้าวขนาดเลย ฮ้อนอีหลี กลางคืนก็ยัง โอ้ย ฮ้อนพี่น้อง ถ้าฝนมาคือสิแห้ง
พี่น้องได้หยังกินน้อมื้อนี้วันอาทิตย์
ก็จะเป็นวันหยุดของพี่น้องหลายๆ คนเนาะ วันอาทิตย์ วันหยุดสุดสัปดาห์ แครอท
ข้าวปุ้นโลนึงกินสองเท่า
<laughs>
เบิดคนละครึ่งโล
คู่กับแครอทก็แซ่บเนาะ มันหวานแครอท กินขนมจีนดีอย่างเด้อพี่น้อง ทำให้เรากินผักหลาย <laughs> บ่มีผักก็บ่แซ่บเนาะขนมจีน
แม่น
กินคู่กับผักหลายๆ
อืม แซ่บ กินตีนก่อนเด้อ ตีนไก่ อืม เปิดครับขนาด กินไก่ต้องกินพวก ตีนพวกโครงไก่แซ่บ ปีกมันน่ะ
ปีก
เนื้อล้วนๆบ่แซ่บ
เนื้อเริ่มไปแซ่บ
บ่ได้เห็นมื้อนี้เอ็ดอีกแล้วพี่น้อง โครงไก่ย่างมักไว้แล้วจ้ะมื้อนี้หมักสมุนไพรเนาะ
มักสมุนไพร
ตำเครื่องสมุนไพรมักตอนเย็นตอนเย็นๆบ่แล้วจังย่าง
ทำกินเอง ตัวนี้แต่หน่อย โอ้ยเลย กินไก่ไปเปื่อย โดดไปใส่อยู่นี่ มักน้ำยาป่าใส่ปลาดุก เอ้ย ใส่ปลาแบบนี้แหละ ปลาทูแบบนี้มัน ถ้าใส่หลายมันมัน น้ำข้น
อันที่จริงก็เลี้ยงกบพุ่นละ
เราทำพ่อพันธุ์แม่พันธุ์
เกรงใจบ่าวเคน
เดี๋ยวคือจะได้เพิ่นเป็นฮวก เพิ่นสมบูรณ์เต็มที่ก่อน จะลองหัด ฝึกดูว่ามันสิเฮ็ดได้บ่ เราผสมพันธุ์นอกฤดูแบบนี้ แต่ที่เขาสอนมันเฮ็ดได้ฮะ แต่เราสิเฮ็ดได้อยู่บ่ <laughs> ค่อยๆศึกษา ค่อยๆเลี้ยง
หาจับหอยเชอรี่สีทองมาเลี้ยงนำ
นี่เลี้ยงหอยเชอรี่ใหญ่และโตแล้ว อาหารเพิ่นกินง่ายเนาะ กินผัก ถ้าเรามีผัก เศษผักเรามาล้างมาหยังก็เอาลงให้เพิ่นกิน เพิ่นก็กินเบิด
แหนแดงมักคัก
มันมาตั้งหลาย สองมื้อนึงบ่หมดแหละ แหนแดง
แซ่บ เอาไปเชิญออดม่วนเสร็จแล้ว หอยนางรมนี่เนาะ
แม่น แบบนี้ ทะเลบ่ได้ไปเลย น้ำบ่ลง น้ำหลายๆ มาพี่น้อง น้ำยายังเป็นหม้อเลย
<laughs> หัวน้อย ไอ้หลายกินบ่เบิดเนาะ
หม้อน้อยสองคนก็เหลือเฟือ
บ่ได้เผ็ดซะหน่อยให้เลย หือ
สีบ่ เผ็ดเนาะ เผ็ดลึกๆอยู่
<laughs>
บ่เคนกิน บ่เผ็ด ที่แบบติ๊กใส่มานำ
อ๋อ ลูกโดดฮะ
ลูกโดด จวดจวด
แม่นแล้วกินลูกโดด
อือฮึ
ลูกโดดได้ให้แล้ว
มีพริกทอดเด้อมันแซ่บขนมจีน
กินหลายๆเนี่ยน้องบอกมันจะอ้วน อ้วนแข่งเมียเนี่ย
ลูกแข็งเลยบะ ไปบ่เป็นนะ
<laughs> อย่างหนึ่งสาวติ๊กบ่มักใส่ ลูกชิ้น
อืม
บ่ค่อยมีคนกินใส่แต่ละเทื่อ
ใส่ ใส่ยามไหนบ่ค่อยมีคนกิน แต่ถ้าเป็น ตีนไก่แบบนี้โอ้ย แซ่บ
ไม่ใส่ลูกชิ้นนะใส่เลือดไก่ดีกว่า
เนาะ กินผักกันขนาดเนาะ
อืม
<chuckles>
ผักคือบ่ทาดละ ขนมจีนห่างกับครึ่งทาง
จานเดียวนี่อิ่ม กินผักหลาย ไปกินน้ำร้านทั้งติ๊กเด้ผักนี่มันเป็นถาดพุ่นล่ะ แยกบ่อิ่ม <laughs> กินผักหลายๆ ผักเพิ่นแซ่บนำมีหลายอย่างเนาะ ผักดองผักหยังหลากหลาย
ตามร้านผักสิหลายเป็นไทยภาคกลางจะมีผักกระเฉด
แม่ เนาะผักกระเฉดก็หลายอย่างเลยแหละ ตั้งแต่โควิดมาจักปีบ่ได้กินร้านอีกเลย <laughs> นี่ทำกินเองเนาะ <laughs> กินเองก็แซ่บ
บ่กล้าไปนั่งกินตามร้าน พอทางบอกเกณฑ์สติ๊กนี่ก็โอ้ยอดพุ่งเนาะ
นั่นครับ แล้วเพิ่ง
ทั่วประเทศเลยตอนนี้ยอดพุ่ง
ระมัดระวังตัวเองเนาะ
มันเสียเวลาเวลาติดเลยเนาะ
<laughs> แม่นเสียเวลาหลายๆอย่าง
น้องหลายคนที่เบิ่งบ่าวเคนสติ๊กอยู่ เป็นอยู่ตอนนี้ก็สู้ๆเด้อจ้า รักษาตัวเองให้หายเนาะ
ขอให้หายไวๆครับ
มัน พูดถึงมันก็ไม่ได้น่ากลัวดอกแต่ว่ามันเสียเวลา มันไม่ได้ไปไส
เสียเวลา
มันต้องรักษาตัวเองกักตัวแบบนี้
เวลาทำงานเนาะหลายๆอย่าง ยอด ให้กินให้แซ่บนะพากันลุย
เบิดอยู่ดอกจ้ะ
เมิดพักไปเกือบเสร็จพู้นแหละ <laughs> เอาครับคลิปนี้ก็บ่มีหยังเนาะวันอาทิตย์
จ้า
พาพี่น้องมาแซ่บๆกับเมนู ขนมจีนน้ำยา
ป่ะ
มือสาวติ๊ก เอาครับคลิปนี้ขอฝากเพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับแล้วพบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า